รถก็แรงแต่ต้องเอามาขนลานพิซซ่าหน้าตูดยุงเนี่ยนะ เฮ้ย ก็พี่ติดหนี้ผมดิพี่ก็ต้องใช้หนี้ เออเออรู้แล้วแม่งเอ้ย ดูพี่เอามาทำดิ เฮ้ยพี่นึกว่าซาเล้งขนของ แต่ก็อย่างว่าครับพี่ไปทำผิดไงเอารถแม็กลาเรนของน้องชายไปชนยับเลยอ่ะพี่ก็ต้องมาทำงานใช้หนี้ให้มันนะเฮ้ยจะมองไม่เห็นทางอยู่แล้วแม่ง ด้านหน้าไฟแดงครับผม <laughs> ต้องค่อยๆจอดนะครับเดี๋ยวช้างมันหงายหลัง อ่า พี่ชายผมรู้สึกร้อนมากเลยพี่ร้อนเหมือนผมไหม โอ้โหเองนั่งในร่ม
Nope.
พี่ขับมอเตอร์ไซค์อยู่กลางแดดฮัลโหล เฮ้ยไอ้ช้างไอ้เวรลงไปกระทืบสักทีดีไหม ถ้าน้องไม่อยากให้พี่กระทืบไอ้ช้างกดติดตามมาเดี๋ยวนี้พี่รู้ว่ายังมีหลายคนยังไม่กดติดตามให้พี่ ในใจลึกๆก็อยากกระทืบอะครับไม่ได้เกี่ยวกับการติดตามอะไรหรอกเฮ้ย ไปแล้วจ้าโหรถพิซซ่าตูดยุงแว้นรถพิซซ่าตูดยุงแว้นอย่าอือ ถึงแล้วครับผมแม่คนสั่งเฟรนไชส์ก็โอ้ ตัวอะไรวะ เออสวัสดีครับแฟรนไชส์ร้านพิซซ่าหน้าตูดยุงมาส่งแล้วครับผม บะเฮบะฮัลละฮอยบะฮัลละไฮบะฮายบะฮา ฮะพูดว่าอะไรนะ เขาบอกว่าขอบใจมากพี่ โอ้ มันคุยภาษาอะไรกันมาทุกคนแม่งไม่แปลกใจเลยทำไมมันกินตูดยุงภาษาบ้าภาษาบออะไรก็ไม่รู้ไอ้น้องหลบไปเดี๋ยวพี่เจ้าอันนี้ลงแป๊บ
Okay.
เฮ้ยลงไปไม่ลงใช่ไหมอืม <laughs> อ้าว พี่ชายกลับบ้านไปเถอะเดี๋ยวผมสอนลูกค้าทำเอง เออเออคงจะมีแต่เองเท่านั้นแหละที่คุยกับมันรู้เรื่องอ่ะ พี่อย่าลืมนะว่าพี่ติดหนี้ผมสี่สิบล้านน่ะ พี่ต้องกลับไปส่งร้านพิซซ่าให้ผมอีกหนึ่งล้านอันพี่ถึงจะใช้หนี้ผมหมด โอ้โหส่งอีกหนึ่งล้านอัน มอไซค์พี่คงเป็นปุ๋ยไปก่อนนะแม่ง ยกรถอันนี้มันก็หนักนะเว้ยอ๋อบอกไปลอยหมดเลยอะดูดี โอเคเดี๋ยวพี่ไปหางานเสริมทำต่อละแม่งเป็นหนี้ตั้งสี่สิบล้านปะโถ ไปนะไอหุ่นยนต์ บาฮูกาก็ได้กึ้งบริให้บอยอะ เออเออเออบริให้สบายละฮะ แม่งคุยรู้เรื่องเฉย เฮ้ย อ้ายทุกคนพี่จะไปหาเงินใช้หนี้น้องพี่ยังไงวะแม่งการแข่งรถก็ยังไม่เปิดนะครับพี่ไปถามมาแล้ว พี่คิดว่าพี่น่าจะหางานทำแบบว่าขับรถส่งคนนะครับทำแก๊ปไบค์อะไรเงี้ยเออ ไหนดูซิมีผู้โดยสารเรียกไหมตอนนี้ นั่นไงครับผมมีคนเรียกแล้วเอ้ยเดี๋ยวพี่ต้องทำการรีบไปรับเขาก่อนนะครับพี่ไม่อยากให้เขารอนานไปไปกันเลยพวกเรา แล้วน้องๆรู้ไหมครับพี่เอามอเตอร์ไซค์พี่ไปแต่งมาแล้วน้องๆดู นี่เป็นไงเออฮู้เป็นไงโคตรแรงโคตรแว้น คนที่พี่จะรับไปอ่ะแป๊บเดียวถึงที่หมายพี่บอกเลย อ่ามันจะถึงกันนะครับผม เฮ้ย สวยละมารับตำรวจ สวัสดีครับนี่ใช่รถแก๊ปที่ผมเรียกหรือเปล่านี่ เออไม่ใช่ครับผมแค่แวะมาซื้อแกงเฉยๆมันจะไม่ใช่ได้ยังไงนี่ก็มันขึ้นในโทรทัศน์ผมนี่ เองนี่แหละเป็นพนักงานขับรถที่ผมเรียก คนบ้าอะไรวะดูแอปในโทรทัศน์ เฮ้ยทุกคนจังหวะนี้มันก็ต้องรับแล้วครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมีพิรุธนะครับ
Okay.
มารับใครไม่รับมารับตำรวจโคตรสวย
Nope.
โอเคครับผมคุณตำรวจขึ้นรถผมได้เลยเมื่อกี้ผมเล่นมุกอะฮะ ว่าแต่เองหน้าคุ้นๆนี่ ไปส่งผมที่ชายหาดหน่อย คุณรู้ไหมว่าเมื่อสามวันที่แล้วมีนักโทษแหกคุกนี่ อะนักโทษแหกคุกเหรอ ผมไม่รู้ครับผมไม่ได้แหกครับเฮ้ย
Nope.
พี่คิดว่าเราต้องรีบพามันไปส่งครับผมไอ้กูไปแล้วกูไปแล้วจ้า เฮ้ยนี่กับรถเร็วจริงๆเลยนี่ เฮ้ยเดี๋ยวโดนจับปะโถเอ้ยมันคงจำพี่ไม่ได้หรอมั้งหรือว่าไม่แน่ จ้างมันนะครับผม เราต้องทำเวลาให้เร็วที่สุดตอนนี้เพื่อที่จะได้แบบว่าไม่อยู่ใกล้ตำรวจ เองเข้าใจอะ
Okay.
ฮือใกล้ถึงชายหาดแล้วพี่จะรอดแล้วทุกคนมันจำพี่ไม่ได้เว้ยอย่าอือแว้นลีกต่อเลยละกันไปแล้วจ้า โอ้โหคนโคตรเยอะ <laughs> มอไซค์พี่มันแรงเกินนะคัชน้องๆขอโทษละกัน อ่าโอเคทุกคนมันน่าจะลงประมาณแถวๆนี้นะครับผม อ่าโอ้โห เจอพิซซ่าร้านตุดยุงของน้องพี่อีก ขอบใจเองมากเลยน้องชายสุดหล่อแต่พี่คิดว่าหน้าเองนี่คุ้นจริงๆเลยนี่ เหมือนพี่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน จำคนผิดแล้วครับคุณตำรวจคือผมเข้าใจนะครับคนหล่อมันมีเยอะและผมก็เป็นหนึ่งในนั้น อ๋อเหรอหลงตัวเองได้เวน แต่ถ้าเองมีเบาะแสเกี่ยวกับนักโทษหลบหนีเองสามารถแจ้งตำรวจได้เลยนะ ลักษณะคนร้ายนี่จะผมตั้งนี่ใส่ผ้าโพกหัวสีดำมีรูปยิ้มอยู่ตรงกลางใส่แว่นสีแดงสักลายเต็มตัวใส่เสื้อสีดำสลับเหลือง ถ้าเองเห็นเองสามารถโทรแจ้งพี่ได้เสมอนะ โอ้โหตรงเป๊ะ เออเข้าใจครับพี่เดี๋ยวผมจะรีบโทรแจ้งนะผมเจอมันน่ะ รีบไปดีกว่าแม่งเออเจอกันครับพี่ไปแล้วจ้า เมื่อไหร่เราจะจับนักโทษแหกคุกได้สักทีนะ โอ้โหทุกคนเกือบไปครับผมถ้าให้ตำรวจมันจำพี่ขึ้นมาได้นะจบเลยนะอ๋ออุตส่าห์หนีออกมาได้ เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะไม่ทำละไอ้ขับรถส่งคนอะไรเนี่ยเฮ้ยมันเสี่ยงเกิน เอ้า ใครโทรมาวะ เอ้าไอ้ฝรั่งคนนั้นนี่รับแป๊บ
Okay.
นี่อยู่ใช่คนที่แวนรถได้ที่หนึ่งหรือเปล่า เร็วๆนี้จะมีการแข่งขันวิ่งรถกระบะซิ่ง อยู่สนใจเข้าร่วมหรือเปล่า สนใจครับผมสนใจครับ แต่ไอต้องบอกก่อนนะว่ามันอันตรายถึงชีวิต อยู่พร้อมจะรับความเสี่ยงนี้หรือไม่
Oh no!
โอ้ยผมไม่กลัวหรอกครับอันตรายอันตรายอ่ะผมซิ่งได้หมดอ่ะ
Wow!
โอเคงานเจอกันพรุ่งนี้สิบโมงเช้า อยู่ต้องรีบมาให้ทันนะ ได้ครับผมแล้วเจอกันนะพรุ่งนี้สิบโมงเช้า
Okay.
เฮ้ยน้องๆตอนนี้พี่ได้งานแข่งรถแล้วครับผมโอ้โห ขอให้เงินรางวัลมันสูงๆนะพี่จะได้หมดหนี้สักที โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้พี่ก็ต้องกลับบ้านไปนอนพักก่อนนะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้มีแข่งรถอะครับอืม นักบิดตัวตึงเลยมานอนมันไม่เคยหวั่นไหวอะไรอยู่ละ ไปกลับบ้านไปนอนกัน อ่าถึงบ้านแล้วครับผมทุกคนพรุ่งนี้มีแข่งพรุ่งนี้มีแข่งยาอู เฮ้ย อะไรวะน้า น้องชายเองทำอะไรอ่ะ ผมกำลังฝึกสมาธิทำให้จิตปล่อยวาง ปล่อยวางเรื่องอะไรอ่ะพิซซ่าหน้าตุดยุงขายไม่ดีหรอ ปล่อยวางเรื่องพี่นั่นแหละผมคิดว่าพี่ไม่มีปัญญาเอาเงินมาใช้หนี้ผม ฟังในน้องชายพรุ่งนี้พี่จะมีงานแข่งรถที่อันตรายที่สุดในโลก พี่คิดว่ามันต้องได้เงินเยอะมหาศาลแน่ๆไม่งั้นมันไม่อันตรายหรอก เอาเหรอขอให้พี่ตายไวๆ น้องๆเห็นไหมครับว่ามันกวนทีนมากขนาดไหนเฮ้ย
Nope.
ใครยังไม่กดติดตามกดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นพี่จะกระทืบมัน ย้ำอีกรอบหนึ่งนะแต่รอบเนี้ยกระทืบจริงนะครับ พอละพอละไม่อยากคุยด้วยละนอนดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยเอาที่เองสบายใจน้องชายเอ้ย จะนอนหลับไหมเนี่ยยังเช้าอยู่เลย
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umpy umpkin. You're my sweetie pie.
โอ้โหขนาดมันกวนนอนไม่หลับนะเนี่ย
You're my gumdrop, snickums, spickums. You're the apple of my eye. And I love you so, and I won't.
อ้ายเมื่อไหร่จะถึงวะ น้องๆครับพี่เท่ไหมครับพี่เอาแม็กลาเรนมาซิ่งแบบว่ามาสนามแข่งอ่ะเออ สาวน่าจะกรี๊ดอ่ะ
Oh no!
โอ้โหป้ายป้ายแล้วไงหรอเปิดช้าไม่ทันใจขอโทษที โอ้ย คนมันเท่อะครับน้องๆทำไงได้วะอ๋อ โอ้ย นี่ครับผมถึงลางานแข่ง มาละเลยลักกี้คาเมลยินดีต้อนรับสู่งานแข่งรถกระบะซิ่งไทยแลนด์ สวัสดีครับมิสเตอร์เค วันนี้ผมพร้อมแข่งมากอะบอกเลย
Wow!
อยู่พร้อมก็ดีแล้วเพราะว่างานแข่งขันครั้งนี้มันอันตรายถึงชีวิต อาจจะมีการตายหรือการได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะว่ามันเป็นสนามแข่งที่โหดสุดๆไปเลยล่ะ
Oh no!
ผมก็บอกไปแล้วว่าผมไม่กลัว ว่าแต่เป็นการขับกระบะซิ่งเหรอครับ ใช่แล้วอยู่ต้องขับรถกระบะในการแข่งขันครั้งนี้เงินรางวัลผู้ชนะอยู่ที่ยี่สิบล้านบาท โอ้โหยี่สิบล้านบาทเฮ้ยโคตรเยอะไอ้น้องชายพี่มีเงินใช้หนี้เองแล้ว แล้วกระบะคันไหนที่ผมจะใช้ลงแข่งอะครับใช่สองคันนี้หรือเปล่า โอ้ไม่ใช่คันอยู่อยู่ทางนู่นหันซ้ายไป หันซ้ายไป แวบ เอาไม่กอดกระบะใน Free Fire โอ้โห โคตรเท่อ๋อมาในพี่เอากระบะ Free Fire ไปแข่งกับกระบะซิ่งไอ้น้อง เราคงจะชนะเนาะ แต่ก็ไม่แน่อะครับเพราะว่าพี่มันเป็นนักขับอยู่แล้วอะเออโอ้โหแต่กระบะซิ่งคือแบบพี่อยากขับเลยอะน้องๆดูดิ โอ้โหดูดิมีในตัดด้วยอะเฮ้ยโคตรเอาโคตรซิ่ง เฮ้ยเห็นแล้วอยากขับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเขาสั่งให้เราขับคันนู้นก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วใช่ไหมไอ้ช้างน้องเลิฟ ผมขอให้พี่ตาย Ladies and gentlemen นี่คือการแข่งขันรถกระบะซิ่งสุดอันตราย ใครจะเป็น number one
Oh no!
จะเริ่มในสาม สอง หนึ่ง Let's go ไปแล้วจ้าโอ้โหคนแข่งอย่างเยอะเฮ้ยความไปแล้วหนึ่งเป็นยังไงล่ะ มันโหดครับสนามนี้มันโหดครับพี่ อ๋อจังหวะต้องหามุมแซงครับผม รถโคตรเยอะพี่บอกเลย เฮ้ยออกไป ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหทุกคนรถเยอะมากตกไปอีกหนึ่ง ยาอูแซงทางโค้งแซงทางโค้งเฮ้ยนักขับมือหนึ่งทำงานไหนน้อง ไปแล้วจ้าแซงไปอีกสอง สยองแน่อะเฮียเฮีย โอ้โหทุกคนข้างหน้าเราสี่คันโอ้โหความอีกหนึ่ง ใจเย็นครับพี่ขับดีๆโอ้โห โอ้โหนึกว่าโตเกียวดิฟ ไปแล้วเด้อ เฮ้ยทุกคนหนูพี่ได้ที่หนึ่งแล้วปะเนี่ยโอ้ง่ายเกิน ไปแล้วจ้ารีบทำคะแนนครับผมบล็อกแบ็กไม่ได้นะอาจจะแพ้ก็ได้ครับ
Okay.
โอ้โหน้องๆสภาพถนนเป็นแบบไหนก็กินพี่ไม่ได้อะครับ คนมันเทพอ่ะนะ ไหวอยู่น้องไหวอยู่ ไอ้ช้างมั่นใจในตัวพี่พี่เอาที่หนึ่งไหมได้ ยาอู เฮ้ยเส้นใจอยู่ข้างหน้าครับผมทุกคน โอ้โห เรียบร้อยครับผม อย่างเอาอ่ะครับ และแน่นอนผู้ที่ชนะก็คือ Lucky Camel ยูนี่เก่งจริงๆเลยเดี๋ยวไอจะทำการโอนเงินเข้าให้ยูยี่สิบล้านบาท ไอคิดว่ายูน่าจะมีโอกาสไปแข่งระดับโลกนะ มันแน่นอนอยู่แล้วอะครับพี่มันเป็นนักขับมือหนึ่งเออ เออเก่งมากเก่งมากโอนให้ผมได้ยี่สิบล้าน อ๋อแข่งเกือบตาย ยี่สิบล้านบาทหายไปในพริบตา อ่าก็อย่างว่าครับก็พี่เป็นหนี้น้องพี่ไงเออ โอเคน้องชายเดี๋ยวพี่เอาเข้าบัญชีธนาคารให้ โอเคครับผมน้องๆ อี พี นี้พี่ก็ทำการใช้หนี้ไอ้ช้างไปยี่สิบล้านแล้วนะครับผมแต่ก็ยังขาดอีกยี่สิบล้านนะเออพี่ก็หวังว่า อี พี ต่อไปเนี่ยเราจะไปหางานแข่งที่มันได้เงินเยอะกว่านี้ขับรถมันกว่านี้โหดกว่านี้ โอเคครับผมเพื่อเป็นการให้กำลังใจพี่ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมน้องๆก็แค่ชูกาปานขึ้นมาและชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ